เราต้องมาช่วยมินนี่โดยด่วน ของใครบ้างเนี่ย
เปลี่ยนเป็นข้าวโพดหนึ่งแก้วเหรอ
สตรอเบอรี่ครีมเค้ก4ปู
ชาไทยแก้วแรกครึ่งคิว อ๋อได้ค่ะ
แค่นั้นเหรอ
ใส่แก้วนี้ก็ได้
เอาเลยเราใส่ถุงพอดีปั๊บปั๊บ แป๊บนึงนะ เราหยิบหลายหลอดเลย แต่จริงๆแล้วเราใช้แค่2น้ำอะไรดูก่อนได้เลยนะคะ
ใส่รวมกันเลยไหมคะ
ครีมชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะคะเราใส่ตอนนั้นไปหรือยังอะเราลืม เสร็จแล้ว
ใบเดียวพอแล้วมั้ง
ใช่ครับน้ำอะไรดีจ๊ะ
มีชีสสองแก้ว
ขวดหนึ่งขวดไก่หนึ่งแก้วโอเค
ตี